เรามาฟังเรื่องราวความเป็นมาของการถวายผ้าอาบน้ำฝนกันค่ะ
ผ้าอาบน้ำฝน หรือ วัสสิกสาฎก คือผ้าที่พระสงฆ์ใช้ผลัดเปลี่ยนเวลาสรงน้ำ มีคติเหมือนผ้าขาวม้า พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ภิกษุมีผ้าผืนนี้เป็นผืนที่ 4 เพิ่มจากไตรจีวร 3 ผืนที่มีอยู่เดิม ผ้าอาบน้ำฝนมักถวายกันก่อนเข้าพรรษา 1 เดือน จึงเรียกเช่นนี้ หลายคนเข้าใจผิด เรียกเพี้ยนไปว่า ผ้าจำนำพรรษา แต่จริงๆ แล้วเป็นผ้าคนละชนิดกัน ผู้ที่ถวายผ้าอาบน้ำฝนเป็นคนแรก คือ มหาอุบาสิกา วิสาขา มีเรื่องเล่าว่า วันหนึ่ง สาวใช้ไปอาราธนาพระสงฆ์มาฉันภัตตาหารที่บ้าน แต่ฝนตกหนัก พระสงฆ์ทั้งหลายไม่มีผ้าผลัด ต้องเปลือยกายอาบน้ำฝน สาวใช้คิดผิด นึกว่าเป็นชีเปลือย จึงรีบกลับไปบอกนางวิสาขา นางวิสาขาผู้มีปัญญาเข้าใจความจริงว่า พระสงฆ์มีเพียงผ้าสามผืน จึงขาดผ้าสำหรับผลัดอาบน้ำ นางจึงกราบทูลพระพุทธองค์ ขอถวายผ้าอาบน้ำฝนแด่พระสงฆ์ พระพุทธเจ้าทรงประทานอนุญาต และนางวิสาขาก็เป็นผู้ถวายเป็นคนแรก นับแต่นั้นมา การถวายผ้าอาบน้ำฝนจึงกลายเป็นธรรมเนียม สืบต่อในพระพุทธศาสนาจนถึงปัจจุบัน